ซี่โครงหมูบาร์บีคิวชิ้นยักษ์โตใหญ่มากๆแบบจัดเต็มนะครับ ด้านในนู้นน่ะ มันเป็นแม่น้ำนะนะครับ จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดกับแม่น้ำตรงนู้น ร้านก็สวยงามมากๆเลย ตรงนี้เป็นสวนโซนสวนที่เขาจัดเอาไว้ ก็สวยงามดีนะครับ นี่ไปนั่งเข้าไปนั่งเล่นข้างในเอ๋เป็นไง ผมสั่งกาแฟเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว เขาให้เราไปนั่งที่ร้านตรงนู้นก่อน อันนี้คือร้านไม้ซ่อนน้ำนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองสวยใหญ่มากๆว้ายนี่ก็มีชั้นสองนะครับ ชั้นสองเขาเนี่ย ผมว่าบรรยากาศมันดีนะ คุณดูดิ แต่ว่าชั้นสองเขาเป็นลานโล่งนะครับ ไม่มีโต๊ะให้นั่ง เราก็ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับ จากร้านที่ด้านหน้านะครับ ก็คือร้านลำพูคาเฟ่นะครับ ข้างหน้าเขาเปิดเป็นคาเฟ่เป็นอาหารช่วงเย็นนะครับ เป็นทานกับข้าวเย็นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเปิดตอนช่วงห้าโมงเย็น แต่ว่าเรามาตอนเนี้ยสี่โมงครึ่งนะครับ เกือบครึ่งแล้ว ก็มากดดัน <laughs> เหมือนมากดดันเขานะนะครับ เขาเพิ่งทำความสะอาดพื้นแล้วก็เปิดโต๊ะอืมอืมเปรี้ยวปี๊ดมะนาวโซดา signature ของร้านนี้เลยนะครับ ก็มีกุ้งแห้งนะครับ แบบนี้แล้วก็มีถั่วนะครับ แล้วก็มีวุ้นเส้นผสมกัน แล้วก็ทำเครื่องยำแบบเนี้ยเราเรียกว่ายำโบราณนะครับ เขาก็มาเสิร์ฟไวมากๆเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นคาโบนาร่าเห็นไหมครับคาโบนาร่าแล้วก็เบคอนอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูอืมเฮ้ยรสชาติเข้มข้นมากเลย อร่อยครับ มีหอมด้วยนะ หัวหอม หัวหอมนี่คือช่วยแก้หวัดนะครับแก้หวัดได้ ติดใจขอเบิ้ลนี่สปาเกตตี้คาโบนาร่าคุณดูควันดิ ควันยังขโมงเลยครับ สัมผัสได้ถึงความร้อน เพิ่งทำสดๆนะครับ อยากกิน แต่ถ้าทานไปเนี่ย น่าจะลวกปากได้เปล่าก่อนอื้อหืออร่อยครับสองเมนูผ่าน ผมรู้แล้ว ว่าทำไมเขาถึงแถมถุงมือมาด้วยนะครับ อันนี้คือซี่โครงหมูบาร์บีคิว คุณดูชิ้นดิ ใหญ่มากๆ นอกจากผมจะอึ้งบรรยากาศร้านเนี่ยน่านั่งมากๆนะครับ แล้วก็อึ้งตัวนี้ครับ เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว ชิ้นยักษ์โตใหญ่มากๆแบบจัดเต็มนะครับ โอ้ เราจะต้องใช้มือจับ เพราะว่ามันใหญ่มาก เกินจานด้วยซ้ำนะครับ เห็นไหม นี่เขาหมักด้วยซอส บาร์บีคิว น่าทานนะ ดูเป็นแบบพ่อครัวจริงเลย <laughs> เอามือหยิบเลยแล้วกัน นี่นี่นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นหมู เป็นกระดูกอ่อนนะ ดูดิกระดูกอ่อนน่าทานมากๆเลยเห็นไหมครับ สิ่งที่จะอร่อยจากซี่โครง หมูเนี่ยมันก็เป็นกระดูกอ่อนนะ แล้วก็ เนื้อเนื้อเขามันจะนุ่มมากๆนะครับซี่โครงเนี่ย แล้วก็นอกจากที่เป็นกระดูกอ่อนแล้วเนี่ยเขาก็มีนี่อันนี้คือมันบดแล้วก็ผักสลัดครับเดี๋ยวขอชิม อันนี้ก่อน เมื่อกี้นี่ผมหยิบมาเดี๋ยวขอชิมก่อน มีกลิ่นเครื่องเทศ นะครับที่เขาหมักมา ผมว่ามันอร่อยนะอันนี้อร่อย ลงตัว นี่ก็เป็นกระดูกอ่อน อืม นุ่มนะ ไม่แข็งนะครับ ลองแบบ อืม แล้วก็ผักสลัดเข้ากันสุดๆเลยเนี่ย อืม ตามเมนูผ่าน แนะนำครับ